สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่อั่นบึงงามเนาะพี่น้อง <laughs> น้ำอยู่บึงงามน้ำขึ้นฝนตก ก็เลยลองมายกเบิ่งพี่น้อง แต่ว่ามาซุปีก็บ่ค่อยเข้าเด้ ส่วนมากสิเป็นยามมื้อคืนน่ะพวกเข้าพวกปลาเสี่ยมปลาหลดปลาหยังซี้พี่น้อง อันนี้เลยลองมายามมื้อเว็นเบิ่งสิเป็นจั่งใดพี่น้อง มากับทีมงานคือเก่าครับพี่น้องทีมงานกำลังใส่
ครับ
<laughs> ทีมงานกำลังใส่อุปกรณ์ เอาด่างมาอั่น2 เส้นพี่น้อง ขาสะดุ้งกับ8 ศอกพุ่นเด้เอาแนวตักเด้
โอ้ยลืม
บ่ได้เอาแนวตักมาพี่น้องบ่เป็นหยังเดี๋ยวแถวนั้นได้เดี๋ยวสิขี่ไปเอาให้2 เส้น8 ศอกนี่แหละครับหม้องยกน้ำขึ้นครับ คุณนะพี่น้อง โอเคเนาะครับเนาะถ้าเบิ่งตอนยกเลยนะครับเดี๋ยวใส่ซอยทีมงานกันนะครับนี่แหละครับสิยกหม้องนี้ล่ะ เอาพี่น้องลองเบิ่งหม้องนี้ น้ำไหลจกๆสิบ่มีปลาอยู่บ่อุ้ยคือมันบ่มีพื้นที่ยกเลยเด้พี่น้อง จั่งใดล่ะบัดนี้เฮา
สะดุ้งใหญ่กว่า
สะดุ้งใหญ่กว่าปากอ่าว เอารุ่นนี้ล่ะ อุ้ยสะดุ้งเงื้อง สะดุ้ง <laughs> เหยียบไว้นะเป็นหยัง ถ้าเทียมหมาน
ตกบ่หาวบ่
ต้องแดดๆบ่ครับ
ตกแล้วแต่มาจอบเบิ่งหามันเกี่ยวอิหยัง
มันบ่ได้จักโตเด้เดี๋ยวนี้ ท่านได้อยู่หรอวะ
เป็น มันบ่มีออกมาโค้งมันตัดไป
ในที่ได้ปากกาจักโต เด้
เฮ้ย
ปลาสูตรน้อยตัวหนึ่งอยู่
ไปสูตรน้อย หนึ่งสู เอา ล่มกะ
ปลาสูตรมันก็แล่นกินปลาน้อยแล้วนี่จังซี้ บ่เห็นมีผู้ใดมาเด้ล่ะ ท่านได้มามั้งเนาะ
เออฝนน้ำ
น้ำท่านได้ลวงติ
น้ำสาง
โอ้ยได้หลายเด้เนาะ
เยี่ยนน้ำ เนี่ย
เมื่อคืนนี้เขาเจ้าให้มาหว่านแหบ่ครับ
ซุ่มมาก็มากันมาบ้าน
อืม เขาเจ้ารอมันลวงซะก่อนติ
โอ้น้ำกินจริงๆเขาเจ้ามายกให้เขาให้หลายมือสิยกกันได้
อืม
มันเหนือหลายก็คือ ตามันบ่เลย ตามันก็รอดมันกัน มันบ่เลย
แม่นอยู่ครับ
มันแกนเนี่ยเขาฟังเสียง
โอ้แหนบอกถึงแหนมาเลยแหน
อืม
มันคือเงื่อมคือเวิร์งซั่น หึเสียงหยัง
ได้เลย
จัก ย้ายไปฝั่งนั้นพอดีนั่นปะนั่น
ฟังเลย
นั่น
ขึ้นห้านเพิ่นแน่
แล้วครับ เนาะ แม่นอยู่ปะ
มันบ่มีหม้อง
เอาก็ย่างไปมันมีหม้องเหยียบไม้ขึ้นไปอยู่ เพิ่นบอกให้ขึ้นไปทางนั้น
เออเดี๋ยวนี้
มันสิพอดีเลยเด้เพิ่นว่า เนี่ยคือคิดจั่งซี้โอ๊ยปลาหยังสิเข้าเนาะบัดนี้
ก็ปลาใหญ่
เบิ่งแหน่สะดุ้งลอยโลงอยู่พู้น ขึ้นไปยกเทิงอันนั้นน่ะคิดว่าเพิ่นว่าน่ะพอดีเลย
คือยกยาก
อืม
เอา ทับหัวปลา
คือหู
กินดึกๆอยู่
ปลาก้าว นึกว่าไปทางนั้นน่ะพอดีเองว่าห่วยทางนี้มันมีแต่อุ่มๆหญ้า
ลึกดิ
ขึ้นไปทางไม้ก็ได้คันว่าเลิก
เขาเจ้ายกได้พุ่นเทิงๆเขาเจ้าไปเบิ่งแล้วบ่
ใช่ครับ
มองบ่เทิงคอนโดเทิง
บ่เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ทันได้ไปอยู่ครับ
เอายกเทิงบ่ใส่หน้าเขาเจ้า
ได้อยู่บ่ครับ
ส่วนมากเขาไปยกตั้งแต่อยู่พุ่น
เอาดิ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ซั่น จับลงมาอีกจักหน่อยพี่น้องมันคือเป็นตะโงย
ฝนริน
เออฝนลิ้นแหม มันคือลงมาเลิกแท้ สูตรสิบ่แล่นออกสวดๆบ่พี่น้อง ลงมาเลิกๆกันเด้นี่
ให้มันมีก่อนแหน่เถาะ พู้น
เอาสิยับให้
เอออุ้ยกูแฮ่งย้าน
โอ้ยย่านหยังเดี๋ยวนี้
ย้านห่านพัง
โอ้ ขึ้นมาเทิงห่านเด้อพี่น้องเบิ่งห่าน โอเคอุ้ยนี่ล่ะคือเป็นตะคือแท้ อุ้ยฝนคือลิ้นคักแท้
ฝนอยู่หน้ากล้องหมดแล้ว
ลิ้นแบบปลาปลายบ่ได้เป็นหยัง โอ้ยเดี๋ยวความอยากให้พี่น้องได้เบิ่งปลาก็บ่เห็นมีปลา เอาเป็นแต่มีป่าผัดบ่มีป่าเนาะ ได้อีสูตรตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง ปากกงปากกาว่ามีอะไรติฮะ
ปากกาก็บ่แล่นมาบ่แม่น
ฝนจังซี่มันปากกามันแล่นแท้เดะ
อุ้ยคุ้นๆจั่งซี้เนาะ
บ่ดอกมันบ่มีอุ้มบ่รึแนวใด
อืม
เป็นตาได้คักเนาะ
อืม
เป็นตาได้คักเนาะ เป็นตาได้ปากกาคัก ได้ปลาสูตรน้อยตัวเดียวเท่านั้นพี่น้องเอ้ยคลิปนี้
พอใส่ช่วงนี้
ก็ส่งไปส่งต้น ฝนรินๆจั่งซี้เขาเจ้าพากันอยู่เรือนนอนซื่อๆเดะนี่
หน้ากล้องเปียกเบิดแล้ว
เดี๋ยวสิเช็ดอยู่ แต่ปลาสูตรโดดออกเนาะ ตูมตามสนามตูม
ให้มันโดดออกแหน่
ให้มันได้โดดให้ได้คนเห็นน่ะติ
เออ มันบ่มีประตู
โอ้ยมันค้างครึ่งเยิงทั้งหญ้าเนาะ เก็บอยู่หั้นแหล้วแต่ว่าปลามันอยู่หญ้า
ปลามันบ่มี
อุ๊ยเช็ดกล้องก่อนเด้อพี่น้อง แกบดีบ่ล่ะนี่เป็นตาปลาเขาแหน่บ่ ปลาสูตรที่จริงมันก็ต้องมีนะจั่งซี้ ปากกาก็บ่มีปลาสูตรก็บ่ได้ เอ้ยน้ำโจกๆอยู่แหมพี่น้อง
หน้าท่ออย่างดี
ก็ซั้นก็ย้ายไปหม้องที่เพิ่นว่าพู้นแหล้ว พู้นหม้องหน้าอิหยังก็เพิ่นว่า ปากท่อข้างหน้าพู้นเพิ่นว่า คนมายกสะดุ้งแตกสวดๆอยู่แล้ววะ
บ่ซั้นก็ไปหาหมู่ป่ะ
เดี๋ยวยกอีกจักพี่ลองเวียงมาทางพี่นำกันน่ะลองเราก็อย่าไป ใส่ทางนั้นเลย
เอ้า ก็ใส่หม้องน้ำไหลแหล้วเนาะสู
บ่เทียบปากกามันอยู่ทางพี่ พี่ลองเบิ่งกันน่ะ พี่น้องเอาลองเปลี่ยนทางเบิ่ง
งามงามงาม
บ่พังดอกลองเปลี่ยนทางเบิ่งเด้อพี่น้องทางพู้นเราลองเบิ่งแล้ว น้ำไหลโจกๆลองเปลี่ยนเบิ่ง ลองมาเอาน้ำนิ่งเบิ่งบัดนี้ เป็นตามีแท้เดะปลาแหม
มันน้ำใส
เอาไม้ตีใส่กลางสะดุ้งเนาะ เอิ้นปากกาแหม แป๊ะๆๆ คือจั่งยายขือเลาเฮ็ดหั้นน่ะ แต่เก่ามันมีต้นสำสาใหญ่อยู่นี่เดะไปไสล่ะออกแล้วบ่
ออกเลย กระโดด
ว่ามันปลาสิเข้าอยู่บ่ถ้าเบิ่งเด้อ น้ำนิ่งๆจั่งซี้ เอ้ยมันมีใจ
ป่าอยู่ไส
โอ้ยพี่น้องสิได้ลาพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้ปลาบ่ได้แล้วก็ได้ สิได้ลาไปทางอันเขาเจ้ายกหลายๆพุ่นเดี๋ยวบัดนี้ เอามันคือเงิ้งพะเวอจั่งซั้น
ขี้ดินบ่เท่ากัน
บ่แม่นมันติดอันอิหยังติ
พู้นทางหนึ่ง เป็นอิหยัง โอ๊ยป่ะป่ะ
อีกบาทหนึ่งเอาลงทางไหนบาทหนึ่งสิได้ลาพี่น้อง
มันบ่มีก็ยังสิพยายามอยู่
บรรยากาศมันได้เนาะ ฝนลิ่นๆมันน้ำไหลๆบรรยากาศได้ปลาอุบาทเว้ย แต่ว่าแฮ่งบ่ได้ปลาสูตรตัวหนึ่ง กระสูบจุดตัวหนึ่ง พ่อใหญ่เราก็มาหาปลากันเดะเนาะ เราเบิ่งลาดเลา
สะดุ้งก็เห็นถี่ๆบัดนี้ยกง่าย
2 เส้นบ่แม่นเหรอที่อยู่
ๆ บ่ได้ดอกพี่น้องไป
อ๋อโอเคพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ค่อยได้ปานใดพี่น้อง ได้ประสูตร บ่ก็ได้สูตรได้ประสูตรได้บรรยากาศด้วยพี่น้อง เดี๋ยวสิย้ายไปหม่องพุ่นเด้อบัดนี้หม่องที่พ่อใหญ่เราบอกว่า พู้นน่ะหม่องน้ำไหลพุ่นเพิ่นว่า เห็นคนไปยกสะดุ้งอยู่เพิ่นว่าก็เลยสิพากันย้ายไปพุ่นพี่น้อง โอเคครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมีคลิปยกสะดุ้งให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทกันแล้วพี่น้องเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ทีมงานกำลังเก็บ นี่ครับน้ำเป็นแต่มีป่าเถอะเด้อพี่น้อง เห็นได้ปลาสูตรตัวเดียวนึง